เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปฉี่แป๊บนึงก่อน
นักวิทยาศาสตร์บอกว่าสสารไม่มีทางหายไปจากโลกแล้วถุงเท้ากูอีกข้างมันหายไปไหน
มันติดมึงอะไรเนี่ยมึงอะไรกูใส่
ลุงยืนขึ้นหน่อยหันซ้ายหันขวาหันหลังอื้อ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 อา ฉีกเสื้อฉีกเสื้อฉีกเสื้อฉีกเสือฉีกเสือฉีกเสื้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 อทำไม
กูอยากเห็นมึงใส่เองมั้งวะฮะทีมงานออฟตัสเนี่ยฮึ
ยีมันหอมในว่าไหม
แม่งกูไม่ใส่แล้วข้างบนกูใส่เป็นข้างล่างแม่งเลย แม่งให้กูใส่แต่ละอย่าง
ลุงเอาครับช่วยสอนวิธีเอาทีวีจอแบนออกจากรูโบงหน่อยครับ พึ่งพาไม่ได้เลยทอวะ
เดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึงน้อง เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เอามาให้กูใส่แต่ละอย่างแต่ละเรื่องเดี๋ยวมึงดูนะ
เหมือนเดิมผมควรทำไงดีครับ
ไหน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 แล้วนะเดี๋ยวกูจะแชร์ออฟตัสให้มึงดูนะ นี่
ตอนผมง่วงผมกินจีบีตลอดเลยเพราะกระป๋องจีบีโยนใส่หัวบวมน้ำเยี่ยวของมุงได้ดังมากเลย
นี่ เอ้ย ซื้อแพมเพิร์สให้กู เพื่ออะไรแพมเพิร์สผู้ใหญ่
ลุงคะสนใจมาเป็น friend กับหนูไหมคะผลัดกันแทงนะคะฮันนี่
ไม่ได้ค่ะ อันนี้สาระนะจีบีส่งแพมเพิร์สผู้ใหญ่ให้กู
ลุงเอคะหนูอยากถามว่า ขนก็โกนอโลนได้ไง
เนี่ยอันนี้ของจริงนะมันส่งแพมเพิร์สผู้ใหญ่มาให้กู
สวัสดีครับติดตามมานานชอบพี่มากๆครับ
เนี่ย ให้กูแต่งเป็นใครรู้ป่ะ
พี่นิดหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่ง
ลุงเอไปสระผมที่ร้านทำผมแล้วลืมเอาที่รองคอออกหรอครับ
นี่ออฟตัสส่งมาให้กูแต่งเป็นใคร
บอกรักนาคินหน่อยค่ะ
รักนาคินนะครับ สิ่งที่มันให้กูแต่ง เขียนรายละเอียดมาเรียบร้อย
สวัสดีค่ะลุงเอหนูชอบลุงเอมานานแล้วหนูชื่อหนีนะคะหนีกระรุช
นี่
ทันแน่ มีแอบมองนะเดียวนี้
นี่
เถียงไหม หนึ่งบาทแปะ เอามือตบโต๊ะ
มีรองเท้ามีครบเซ็ต
ลุงเอเดานิกวัดโนดหน่อยครับมันสูบมา
นิกว่าโนจะสูบนะครับ
ลุงเอครับเคยคิดไหมว่าส่งแต่ชุดรัดไข่มาให้ลุงเอเลยตัดสินใจถอนสปอนออกจากช่องไหมครับ
แม่งแต่ละอย่าง แล้วดู ครบเซ็ต
กูโดตั้งนานเพิ่งมา
อืมดูมัน
แหมคืนนี้ยอดฉ่ำเลยนะ
ดูมันนะ ดูของแต่ละอย่างส่งมา อืม
ผมเป็นช่างซ่อมรถครับท่านสุนทรภู่อยู่ตรงไหนของจังหวัดระยอง
เพื่ออะไร เออ เอากดไลค์เยอะๆเดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งประสิทธิโชคมา
เอครับแม่ให้ไปเอาข้าวให้ไก่ผ้ายังไม่แห้งผมเลยเอานาฬิกามาดูน้ำแดงอร่อยมากครับเก้าอี้แดง
แม่ง เออ
ลุงเอครับแม่แฟนไม่ไว้ใจผมว่าจะดูแลลูกสาวเขาได้ครับถึงผมจะไม่มีเงินล้านแต่ผมมีโคยห้าสิบสี่ปลายชมพูนะครับ
อืม ดู อืม ส่งพวงมาลัยให้กูส่งพวงมาลัยมาให้กู
ทุงทุงไงทุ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 งไงทุงทุงซาฮูนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกุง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 ตำบะหุงไม่ใส่ปูปลาร้า
นี่ ลุงเอฉี่แตก
ลุงเอช่วยไปตะโกนที่หน้าต่างแสดงความยินดีกับผมหน่อยครับที่ผมสอบติดตำรวจผมชื่อไอ
ดูมันเขียน เฮ้ย ดีใจด้วยครับน้องไอซ์ขอบคุณหนึ่งร้อยนะครับนี่
อยากได้วิธีซอยสาวให้ตาเหลือกหน่อยครับ
มึงดูรองเท้า มันเขียนลุงเอฉี่แตกแล้วส่งแพมเพิร์สให้กูเป็นลังเลยเฮีย
ฮีควยชิต้าควยเกาควยก้าควยชาต้าควยไคชาควยชิต้าควยควยก้าควยสิบตะควยเกาเกาฮีฮีควยชิต้าควยเกาควยก้าควยห้า
นี่ แพมเพิร์สผู้ใหญ่ มึงดูสปอนเซอร์กูแต่ละองค์ แพมเพิร์สผู้ใหญ่
ลุงเอเคยแตกบนรถไฟฟ้าไหมครับ ลุงเอครับ ผมว่าจะนอนแล้วแต่ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะหลับตาข้างซ้ายหรือขวาก่อนดีครับ
ดูมันสกรีนมาลุงเอฉี่แตก
แนะนำมือเย็นหน่อยครับลุง
แล้วให้กูแขวนอย่างนี้
สวัสดีครับลุงเอเดอเหลี่ยมทอง
สวัสดีครับแล้วให้กูใส่แพมเพิร์สผู้ใหญ่ทั้งเซ็ตส่งมาเป็นลัง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผมรักลุงบีนะครับ
ใส่แม่งเลยเหี้ย ไหนก็ไหนๆแล้วแม่งใส่ไว้รอเลยสัตว์เผื่อตรงนี้เลยแม่งพันไม่อยู่แล้วกูหูรูดไปหมดละ
เฮ้ยไอคนที่ดูอยู่ขยับนิ้วไปกดไลค์หน่อยดิเออยากโชว์ไอเหี้ย
ไซส์ L ไซส์ L นี่ของขวัญจากสปอนเซอร์
ลุงเอไม่เคยมีแฟนแต่มีเลขบัญชีอาว
ไม่ใช่ครับ อืม เขียนมาตัวเบลเลอร์เอฉี่แตก
ผมกินจีบีเพราะเห็นลุงกินเลยนะสวัสดีครับลุงเอสุดหล่อทุงทุงทุงซาหัว
ผูกโบด้วย มึงดู นี่ เขียนออฟตัสผูกโบแต่เขียนเอฉี่แตก
ยอดก็ได้ไลค์ก็ได้แล้วจะได้โชว์กับจุดรุดเพื่อขายตัวเองอีกได้ถึงสามต่อแบบนี้จะเอาคุ้มไปไหน
อืม
ลุงเอเจอร์สุนทรภู่รถเสียอยู่ข้างทางต้องทำไงครับ
อ่ะ แม่ง ไอ้เหี้ยอย่างกับเด็กทารกรอป้อนข้าวอ่ะ
ลุงเอเคยนึกครืนเอากระป๋องจีบีดยัดทั้งบนและล่างไหมครับ
มึงดูดิเออเออนะกินข้าวเออมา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 เออมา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 
ผมดูโง่เฮงหน้าของลุงเอแล้วบอกเลยว่าลุงจะได้เมียเป็นคนต่างชาติ
มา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  เออมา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 แล้วก็ที่ใส่แพมเพิร์สอยู่
ชาติหน้าอาอายหน้าหยี
นะมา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 หนูมามา
หนูรักลุงเอนะคะดูทุกวันเลยอีกอีก
แม่ ขอบคุณมากค่ะ แล้วบอกแม่งฮีโร่ฮีโร่เฮียอะไรอย่างนี้
ลุงเอครับขอ
ทำไม
ชิบหายแฟนชื่อนุ่นรักนะครับลุงเอเรียกผมด้วยผมชื่อลอ
มึงทำมาทำไมเนี่ยมึงไม่ใส่กันเองมั้งวะกูอึดอัดให้กูใส่ให้ครบชั่วโมงแล้วชุดมึงทำมาแน่นเปรี้ยเลยอีเหี้ย
ผมมีความกล้ามากครับก่ล้าเลีย
แม ง ชุดมึงเนี่ยมึงจะรัดกี่โมงเนี่ยรัดเป็นแหนมตุ้มจิ๋วหมดแล้ว
ลุงเอครับรักลุงนะ
นะครับ
จูบกล้องได้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโฮเลมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอป้ายาก
ใครไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ให้น้องเอหน่อยนะครับน้องคุณหนูเอเป็นกำลังใจอาหารในเธอหน่อย
พ่อรู้ยัง
กูต้องโทรบอกพ่อกูทุกเรื่องเลยเหรอวะ กูถามหน่อยเถอะ
ลุงยิ้มให้ดูหน่อย
ที่จริงแล้ว คนที่ลุงเอแอบชอบก็คือ
เห็นคางลุงเอแล้วอยากชูวู โอ้ยเสียวเสียวเสียว
อย่าบอกใครนะ ความลับของเราสองคน
สวัสดีครับลุงสมองมีไว้ประคองความโง่ไปวันๆรักลุงมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับจริงๆแล้วคนที่ลุงเอแอบปลื้มอยู่
กุ้งเผาปลาทอดน้ำปลา หมึกกระทุยพริกไทย
คนที่ลุงเอ
หอยแครงลวก
คนที่ลุงเอแอบปลื้มอยู่
รับส่งซีฟู้ด ก็เอาไปบอกพ่อมุงสิจะมาบอกพวกกูทำไมไม่ได้อยากรู้เลย
อาป้าป้าที่จริงลุงเอมีคนที่แอบชอบอยู่นะรู้หรือเปล่า
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้ดูลุงเอแล้วนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตังกูหมด
ลุงเอไปเปลี่ยนเคสเป็นรูปเขาเนี่ย นะตามิตรเดี๋ยวเจ้า เจ้า
สู้ๆนะครับ
เจ้าผัวไปฝาก
ขอบคุณมากๆที่ส่งความสุขให้คนดูนะครับผมดีใจมากที่ได้ดูพี่ปริม
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจ้าผัวไปฝากนะตามิตรเวลาเรานั่งกระจกเนี่ย
ผมดูลุงเอผมยิ้มตลอดเลยครับขอบคุณมากๆนะครับ
เฮ้ย มึงก็น่ากินเหมือนกันนี่หว่า
ผมติดยา
อืม
สุนทรภู่กับสุดสาคร
มึงก็น่ากินเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ย
โดนผมเอาทีนย่ำหน้าไปแล้วนะครับ
อยู่ดีๆมึงก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นี่หว่าเย
หลับคู่ รถพังดีนะ
หันหลังมา แล้วกูก็ซอยกระจกเอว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 เนี่ยล่อตัวเองไอ้เหี้ย
วันนี้คอสตัวอะไรคะลุงหนูไม่เคยเห็นเลยค่ะ ออคอสเป็นคนไม่มีสมองใช่ไหมหนังสือขายหัวเราะอย่างสนุกเลยครับ
แม่งที่รักขอดูหน่อย เนี่ยมึงโดนอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ baby baby
ลุงครับตอนคอสหน้าเหมือนคนฝรั่งเศสที่ชื่อชองเลยครับ
baby baby นี่ ช่องอะไรวะ
ปิดเทอมระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ
ใช่ระวังด้วยนะครับ
เมื่อกี้โทรมาให้ไปแก้ศูนย์ดีนะผมไหวตัวทัน
เฮ้ย อ่านะครับวิชาชีพโทรไม้แก้ศูนย์ไว้ตัวทันนะครับ
ตีคือเจ๋ก็รักตีนะอายะยารักตีนะอุ้ยเขิน
ไม่ต้องจบไอสัตว์เลี้ยงควายอยู่บ้านซะ เออไม่ต้องจบไม่ต้องเรียน
รอนติ๊กตอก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 หมีเพราะหมีขั้วโลก
เออ ไหวตัวทัน
เธอได้ไหมครับ
มาสิมาลูกไปไปไปลงนรกสักเธอที่รัก
Skibidi Toilet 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 หันไปใส่ดาบ Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet
ฉันจะ ลงโทษเธอ ลูก ไปไป ไปลงนรกสักเธอที่รักรู้ ฉันจะลงโทษเธอ มาที่แท่งนางแมวยุสวัสดิ์
ลุงเอคะทำไมยังไม่มีช่างแอร์ติดต่อหนูมาคะที่หนูประกาศเมื่อกี้พิกัดอีกทีบ้านหนองล่ม
เฮ้ย แต่ว่าผมไม่เล็กนะครับพี่จะเป็นช่างแอร์ไหมน้อง
ลุงครับยิ้มหน่อยครับ ร้องเพลงไก่พี่เป้ให้ฟังหน่อยครับ
ฉันเกิดมาเป็นไก่ถูกคนเลี้ยงเอาไว้ วันวันไม่ทำอะไร อ้าวไปทางไหนแล้วเนี่ย ได้แต่ร้องแล้วแล้วก็ไก่ป๊อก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 กระตอกป๊อกป๊อก กูมาจากทางไหนเนี่ย พักชมสิ่งที่น่าสนใจสองวิเรียกใครมาช่วยก็ไม่ได้กูต้องช่วยตัวเองแล้วเพราะฉะนั้น ช่วยตัวเองก่อน เราต้องช่วยตัวเองสู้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 อย่างนี้สู้สู้เว้ย แป๊บนึงน้อง โอ้ยไอ้ควายไอ้ ไอ้ ไอ้ ลืม
สวัสดีครับลุงเอเราติดต่อมาให้ลุงเอเป็นพรีเซนเตอร์โอกับของนักมวยด้วยนะครับ
ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตกลาวาตาย
ลุงเอรู้จักอกไหมครับอกอกของเตเอของตกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสมน้ำหน้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักรบแรงแซดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวาย คมมากเอ ฉากที่เศร้าที่สุดอันดับหนึ่ง มะรึงจะแอคทำไมส้วมหนำหน้า เห็นไหมผลโหวตช่องแชทของคำตอบว่าตายของจริง
แม่ง
คม
คมเฮียอะไรล่ะ ใครจะจบกันวาเดนก็จบกูไม่จบเลยไอสัตว์กูไปซ้อมซีซั่นใหม่แล้วพรุ่งนี้
ว่าแล้วดีนะไม่เคยหวังกับเอตั้งแต่แรก
แม่ง หมดเลยเฮียไม่เหลือเฮียอะไรเลยทีนี้
พุ่งลงลาวาฆ่าตัวเองแม่มเลย
ไม่ใช่กูไม่ได้คิดอย่างนั้นน้อง
ลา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 วา
จะจะจะ chicken เอ๊ะลงลาวาเป็นกลายเป็น chicken เอลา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 วา
ป่าเอขามันต้องเศร้านะคะหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะเริ่มต้นใหม่นะคะเดี๋ยวก็ตายอีกควย
ขา เอ้ ย หนูแต่ในหนูบอกเป็นกำลังใจอ่ะ
chicken lava lava chicken ไปเลยคลิป
ลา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 วา ชะชะชะ chicken
เห็นลุงเล่นแล้วมีกำลังใจในหนัง lava chicken อันนี้ lava buffalo
ลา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 วาบับบับ buffalo เอ๊ะไปตกลาวาตายแบบ buffalo กูช้ำชองกูว่ามีก้อนหนึ่ง
ลุงเอครับ
บังเอิญมาก เฮ้ยเดี๋ยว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 มันเดินมาทำไม มันเดินมาทำไมมันเดินมาทำไม
ลุงเอครับผมอยากรู้ว่าปลาอินทรีหายใจบนบกหรือในน้ำครับ
ไอ้สัตว์
ถามพ่อมูลเหตุเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจุดสีหลี
โดนอีกแล้วน้อง ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วเป็ด ไอ้เป็ด โดนไอ้เหี้ยมีแต่โดนไอ้เป็ด เป็ดช่วยกูหน่อยเป็ด ไอ้สัตว์ดักหน้ากูด้วยไอ้เหี้ย โอ้ย กูตาย ไอ้เหี้ย
ไอพวกที่บอกทีมไม่สมดุลลองคิดเรื่องนี้หน่อยนะทีมหมูยอมีนักแข่งถึงสามคนกับไอแก่ใกล้อีกหนึ่งตัว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ กูลืมถือโทเทมอีกแล้ว พอแล้วเป็ดกูนอนแล้วเป็ด กูพอแล้วไอ้สัตว์ มัวแต่โม้ เป็ดกูนอนแล้วเป็ด กูลืมถือโทเทมกูคิดว่ากูรอดแล้ว แล้วก็ฝันดีนะครับน้องสำหรับคืนนี้ไอ้เป็ดกูไปนอนแล้วไปนอนเถอะเป็ด
ปะลงห้าสิบห้า
มึงอะชวนกูคุยเนี่ยเห็นไหมเป็ดเป็ดไปเอาไปเอาไปเอา Nether ที่จะตายด้วยเป็ดมีอยู่สองก้อนนั่นน่ะ
วันนี้จีบีดส่งบิกินี่มาให้หรอใส่สีฟ้าแบบนี้หัวนมลุงจะรสชาติบลูเบอร์รี่ฟรีซได้ไหม ใครว่าพี่เอฟเล่นโง่พวกมึงมาดูลุงเอแล้วยังเล่นโง่กว่าเยอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบรมมาโง่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์เขียวไม่เหลียวแล
ฝันดีทุกคนนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ
ลุงเอครับ
ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ก่อนออกด้วยนะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าจุ๊บจุ๊บ ฝันดีทุกคนครับ มึงคิดจริงๆเหรอว่ากูจะฉีกให้มึงน่ะชุดเขากี่บาท เนี่ย เขารัดขนาดเนี้ย เนี่ยต้องปลดยาวถึงนู่นมึงยังจะเอาเหรอ กูถามจริง กูบอกว่าชุดเขาตัดมาให้กูตั้งกี่บาทมึงให้กูฉีกเขาง่ายๆขนาดนั้นเขาจะได้ถอนกูเด้อ ถามจริงมึงเอาจริงอะ ไปนอนเถอะน้อง ถอนไม่ได้ของเขาอีกเหี้ยเผื่อให้ใส่งานอื่นทำไงอะเย็บกันตายอะ ฝันดี เหี้ย เหลือเชื่อแม่งเลยว่ะ แม่ง พวกจังไรเข้าเส้นเนี่ย เอ้ายังอีกยังลุ้นอีกยังลึกๆในใจยังลุ้นอยู่เพื่อหน้าเพื่อหน้า อ้าวยังยังไปนอน มึงใช้กูฉีกจริงอ่ะ จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ โอ้โห จังไรเข้าเส้นยิงพวกจังไรแมน นอนดีกว่า